พาลูกชายไปขี่รถเล่นตอนกลางคืนเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนอยู่ที่ สปป.ลาวเด้อพี่น้อง อยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ปากซ่อง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต เป็นบ้านเปิ้นเองเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดซุคนที่รับชมช่อง YouTube ของเฮาเนาะ มื้อนี้ก็เปิ้นสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนของบ้านเปิ้นเนาะ นี่ก็เป็นทางเลขที13เด้อพี่น้อง ยิงตรงไปฮอดอันแขวงสาละวันเนาะ สายใต้กะ คันทางอันเหนือกะยิงขึ้นไปใส่แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง กงกันข้ามกับมุกดาหารพี่น้อง เส้นนี้เป็นเส้นทางหลักเลขที13เลยเนาะ เฮาก็สิมาแวะกดเงินเนาะพี่น้อง ตู้ ATM ก็อยู่อันเส้นทางเลขที13นี่แหละ ธนาคารนี่ก็ใกล้ๆกับตลาดเนาะ ห่างกันประมาณหลักหนึ่ง เปิ้นก็ได้กดเงินจำนวน 200,000 กีบเนาะพี่น้อง นี่แม่นใบละแสนเด้อ เป็นเงินกีบเงินลาวเฮาเนาะ ขี่รถกินลมชมวิวแล้วก็สิพาเพิ่นไปซื้อนมพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็สิพาลูกมามินิมาร์ทเนาะ เพิ่นยังบ่ทันปิด ปกติเพิ่นก็สิปิดประมาณ 8 โมงครึ่ง 9 โมงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เสียงอาตี๋เนาะพี่น้อง อื้อๆอยู่ เพิ่นมีความสุขหลาย เพิ่นฮู้เด้ว่าเพิ่นต้องมีแนวได้แหละ แม่พามาแบบนี้เนาะพี่น้อง มาฮอดเพิ่นก็เห็นซานตาคลอส โอ้ย ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย เอ็นดูเด็กน้อย ซานตาคลอสล่ะ หล่าเห็นบ่ซานตาคลอสบ่ เห็นซานตาคลอสบ่ โอ้ เข้าไป เข้าไป อุ้ย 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 หัวอีก <laughs> อุ้ย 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 เฮ้ย ตำน้องเด้อ เอาไปเลือกเอาลูก สิเอาตัวใด บ่กินกะแลมกลางคืนลูก มาพี้ล่ะ มาเอาขนมพี้มา นี่เอานมมา ไผสิกินกลางคืน อุ้ย หนาวบ่หนาว เลือกเอา ใส่ลูก เอาตัวใด มาพี้ เอาไปจ่ายเงินไว้ มาพี้ก่อนลูก มาเอาอันนี้ก่อน ไปจ่ายเงินบัดนี้ จ่ายเงิน จ่ายเงิน นี่ นี่ จ่ายเงินก่อน สองอย่าง <laughs> ดีใจก่อน <laughs> ให้ได้ อยากได้กะแลมหั้นเด้ บ่ให้เอา เป็นหวัด อาตี๋ใช้เงินไปเบิด 46,000 เนาะพี่น้อง ได้นมสองแพ็ค คลิปเฮาก็สิมีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย